สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแยก ณ ระนอง ที่ลูกศรชี้ไปก็เป็นสะพานข้ามแยก ณ ระนองนะครับเขากำลังประกอบชิ้นส่วน โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแยก ณ ระนอง จุดเริ่มต้นก็อยู่บริเวณหน้าโรงเรียนนนทรีวิทยาแนวเส้นทางนะครับก็จะเริ่มจากช่วงถนนพระรามสามมุ่งหน้าถนนรัชดาเป็นทางยกระดับข้ามถนนเชื้อเพลิงข้ามด่วนเฉลิมมหานครนะครับข้ามแยก ณ ระนองไปเชื่อมต่อกับสะพานเดิมข้ามแยกคลองเตยสิ้นสุดที่ด้านหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ระยะทาง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมตรรูปแบบสี่ช่องจราจรสองทิศทางกว้าง สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ เมตร ก็มีการทุบสะพานเก่าไปนะครับแต่ว่ายังเหลือไว้นะ เหลือไว้เป็นบางส่วนตรงช่วงแยก ณ ระนอง ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามถนนเชื้อเพลิงนะครับตัวสะพานข้ามแยก ณ ระนองก็จะ คล่อมอยู่บนสะพาน ข้ามถนนเชื้อเพลิงอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นโครงการที่มีงานทับซ้อนกันอยู่ ตอนนี้มาดูด้านล่างนะครับ จากนนทรีวิทยานะครับตัวนี้ก็เป็นสะพานข้ามแยก ณ ระนองที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นด้านบนนะครับอันนี้ก็เป็นด้านล่าง สะพานบนหัวผมเก่าๆด้านซ้ายก็คือ ด่วนพิเศษเฉลิมมหานคร ตอนนี้ชิ้นส่วนที่ติดตั้งได้ก็จากโรงเรียนนนทรีวิทยา มาก็ตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณสักห้าร้อยเมตร เขาต้องติดตั้งไปถึงสะพานเดิมนะครับที่เขาทุบเหลือไว้ ตรงบริเวณแถวๆแยก ณ ระนอง นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นชิ้นส่วนล่าสุด ที่ติดตั้งได้ อันนี้ผมมาดูอีกฝั่งหนึ่ง นะครับเดี๋ยว ไปกันต่อนะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะครับเป็นจุดที่เขาประกอบมาถึง ก็ไปกันต่อ ตรงนี้ก็เป็นเสาตอหม้อนะครับตรงกลางก็เป็นเสาตอหม้อของสะพานข้ามแยก ณ ระนอง ตอนนี้ก็จะเห็นมีสะพานอีกหนึ่งสะพานนะครับตรงนี้ก็เป็นสะพาน ข้ามถนนเชื้อเพลิงนะครับตอนนี้กำลังจะเสร็จแล้ว ผมว่าถ้าไม่ติดโควิดเนี่ยนะเดือนหน้าเขาคงเปิดแล้วล่ะเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับ เพราะตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ ด้านขวานี่รถมาจากพระรามสามนะครับมุ่งหน้าคลองเตย ตรงนั้นก็มองเห็นก็เป็น ถนนเชื้อเพลิงนะครับ ก่อสร้างทางลาดนะครับทั้งไปและกลับ โครงสร้างนะครับก็จะเป็นแบบสองช่อง จราจรต่อทิศทางเลยนะครับ คือไปสองกับสอง ระยะทางห้าร้อยห้าสิบเมตร ก็มีความกว้างนะครับ เจ็ดจุดห้า เมตร สำหรับด้านบนนะครับด้านบนก็เป็น ด่วนเฉลิมมหานครนะครับ รถที่มุ่งหน้ามาจากดินแดงสุขุมวิทแล้วจะไป แถวพระรามสองเนี่ยสะพานข้ามแยก ณ ระนองก็จะวิ่งข้ามนะครับ ข้ามมา แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นด่วน ที่มาจากบางนาแล้วก็จาก สุขุมวิทมุ่งหน้าบางนานะครับสะพานข้ามแยก ณ ระนองก็จะข้ามอีกนะครับ อันนี้ผมเลยมาหน่อยนึง นะครับตรงนี้ก็เป็นด่วนเฉลิมมหานคร ก็ข้ามมานะครับ พอข้ามด่วนเฉลิมมหานครก็มาข้ามถนนสุนทรโกษา ตรงนี้เป็นสะพานเลี้ยวเข้าถนนสุนทรโกษาตรงนี้เปิดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็สร้างอยู่เหมือนกันนะแล้วก็เปิดใช้ประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นสะพานเลี้ยวที่ไปอย่างเดียวนะ ในแนวถนนรัชดามุ่งหน้าถนนสุนทรโกษานะครับก็ประมาณหกร้อยเมตรมีสองช่องจราจรทิศทางเดียว สำหรับตอม่อนี่ก็ดูแล้วเขาหล่อเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือ อยู่บางต้นนะบางต้นที่ รออยู่นะครับที่ยัง ไม่เสร็จเรียบร้อยนอกนั้นก็ดูก็จะเสร็จแล้ว ก็ตอม่อก็จะ ข้ามมานะ ข้ามด่วนเฉลิมนครนะครับแล้วก็ข้ามสะพานเลี้ยวเข้าถนนสุนทรโกษา ก็จะเห็นสะพานเดิมนะครับที่เขาเหลือไว้เนี่ย ตอม่อตรงนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะเอาสะพานข้ามแยก ณ ระนองมาแล้วก็มาเชื่อมสะพานเก่าที่ทุบไว้ไม่หมด ตอนนี้ก็ยาวไปถึงตรงหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ สำหรับสะพานข้ามแยก ณ ระนองนะครับ ที่เป็นแบบสี่ช่องจราจรสองทิศทางมีความกว้าง สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ เมตร ความยาว หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมตรก็ร่วมสองกิโล นี่นะครับเป็นสะพานเก่านะ นะครับสะพานเก่าที่ยังทุบไม่หมด ก็จะมาต่อนะครับที่สร้างใหม่ก็มาต่อเนี่ยมาต่อสะพานอันนี้แหละ นะครับแล้วก็นี่ก็จะไปลงศูนย์ประชุมแล้วก็ยาวไปก็เป็น สุขุมวิท ตรงนี้ก็ทุบไม่หมดนะครับยังใช้การได้อยู่ ยังเป็นสะพานที่ใช้การได้อยู่ที่ปัญหาที่ต้องทุบออกนะครับเพราะว่ามันติดปัญหารถติดคอขวดนะ รถที่มาจากพระรามสามนะครับหรือมาจากรัชดาเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาติดคอขวดแถวถนนเชื้อเพลิงแล้วก็แยกคลองเตยนะครับก็ทำให้วิ่งยาวกันไปเลยตอนนี้ก็ไม่ต้องมาติดไฟแดงกันแล้ว นี่นะครับทางขึ้นลงสะพานเดิมนะครับสะพานเดิมที่เขาเหลือไว้ยังใช้การได้อยู่ สองช่องจราจร ต่อทิศทาง นี่ก็ รถมาจากกล้วยน้ำไทยพระโขนงนะครับมุ่งหน้า สีลมสวนลุม นะครับด้านขวานี่ก็มาจากพระรามสามนะครับปกติก็ ข้ามถนนเชื้อเพลิงมาก็มาติดกันอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปมาจากพระรามสาม รัชดาก็สามารถจะไม่ต้องมาติดแล้วไปได้เลย ก็นำมาฝากกันนะครับโครงการสะพานข้ามแยก ณ ระนองขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ